สวัสดีครับ พบกับช่อง AEK Rider Thailand นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาบ่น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 เหมือนเดิมนะครับ สายบ่นนะครับ ผมเคนขี้บ่นนะ วันนี้จะมาบ่นเรื่องเครื่องยนต์นะครับ เครื่องใหม่ ออกศูนย์ รถห้างนะครับผม ทำไมมันดังถึงขนาดนี้นะครับ ก็สงสัยเลยทำคลิปมาถามเพื่อนๆนะครับ ใครมีความรู้ตรงนี้นะครับ แนะนำผมหน่อยว่าเปลี่ยนอะไรบ้าง ซ่อมยังไง อะไรยังไงนะครับ รับชมรายละเอียดกันเลย
Okay.
นี่นะครับ รถ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า กิโลนะครับ เสียงเครื่องมันดังครับผม มันดังตั้งแต่ออกมาจากศูนย์เลยดีกว่า แล้วก็ค่อยดังขึ้นมาเรื่อยๆครับ แต่ตอนถามว่าตั้งแต่ศูนย์กิโลดังไหมนะครับ ก็ดังครับ ดังประมาณนี้แหละ ถามว่าดังยังไง ดังเหมือน เอ่อ ปิงวาล์วโซ่ราวลิ้น แต่ผมถามผู้เชี่ยวชาญนะนะครับ เขาบอกว่ารุ่นนี้จะดังแบบนี้แหละ ตอนที่ผมไปเช็คพันโลนะครับ ตอนที่ผมไปเช็คพันโล ผมก็ปรึกษากับศูนย์นะครับ เขาก็บอกว่า เอ่อ รถปี สองพันยี่สิบสี่ เวฟตัวเนี้ย หนึ่งร้อยสิบ นะครับ เขาแก้มาแล้วนะครับ แล้วผมก็ถามต่อไปว่าทำไมเสียงมันดัง เขาก็บอกว่าอะไรนะ ผมก็ลืมแล้วเขาบอกว่าไง แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาหรืออะไรก็วิ่งเข้ามาเคลมนะครับ อ๋อ เขาบอกว่าปกติครับ มันปกติไหมอ่ะ เดี๋ยวลองฟังนะเพื่อนๆว่าเป็นอะไรครับ สปริงวาล์วหรือว่าโซ่ราวลิ้น แต่ที่ผมถามมาผมถามหลายๆคนนะ ผมไม่ได้ถามคนเดียวนะครับ เขาบอกว่าจะเป็นเอ่อตรงโซ่ครับ เกี่ยวกับระบบโซ่ราวลิ้นพวกนี้นะครับ เอ่อผมถามเอาสมมุติละกัน ผมถามสิบคนนะครับ เขาจะบอกโซ่ราวลิ้นประมาณเจ็ดคน แล้วก็สปริงวาล์วประมาณสองคน อีกคนหนึ่งเกี่ยวกับระบบ เขาบอกว่าเกี่ยวกับพวกระบบวาล์วพวกนี้แหละนะครับ ไปถามศูนย์ก็ไม่ค่อยได้คำตอบที่น่าพึงพอใจครับผม บอกปกติ ปกติที่ไหนอ่ะ ผมขี่รถใหม่มานะครับ ตอนนี้ผมอายุสี่จะสี่ห้าแล้ว <laughs> ผมซื้อรถใหม่มาตั้งแต่วัยรุ่นอายุยี่สิบกว่านะครับ นะ รถที่ทำงานผมนะครับ ผมวิ่ง Messenger เมื่อก่อนนะฮะ เขาออกใหม่สองคัน ผมก็เป็นคนใช้รถใหม่ทั้งสองคัน ก็ไม่เห็นมันจะดังอะไรเลยครับ <laughs> ก็เวฟนี่แหละครับ ที่บริษัทเก่าผมนะ ออกเวฟมาก็เวฟไอตัว ตัวไหนอะตัว ตัวที่ไฟเป็นไม่ใช่ไฟ แอล อี ดี อะครับ ตัวรุ่นเก่าอะนั่นอะ ร้อยสิบเหมือนกันอะนะครับ ก็ไม่เห็นเครื่องมันจะดังไม่เห็นมันจะเกี่ยวอะไรเลย นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะ ทำไมพัฒนาเดี๋ยวนี้ทำไมมันถอยหลังลงอะครับ ดูอย่าง MotoGP เอ้ยไม่ใช่ นั่นแหละ ดูอย่างนั่นแหละที่เอ่อมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์โลกอะครับ เห็นไหม จนม้าเขาต้องถอยออกมาขับดูนะครับ ดูคานะฮะ เห็นไหมล่ะ พัฒนารถยังไงผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ถามว่า มันใช้ได้ไหมอ่ะ มันก็ใช้ได้ครับ มันก็ใช้ได้นะครับ ไม่ใช่มันใช้ไม่ได้ แต่ว่าถามถึงความสบายใจของลูกค้า แล้วก็รถใหม่อะครับ รถใหม่ป้ายแดง มันสมควรดังไหม อ่ะผมถามแล้วมันมันมันสมควรไหมครับ ผมถาม Honda หน่อยครับ คุณปล่อยรถแบบนี้มาขายเหรอครับ เนี่ยถ้าแบบนี้โอเคแหละมันได้แหละ เดี๋ยวแต่แต่พอลองขี่สักประมาณรอบ เอ่อเข็มไมล์ประมาณยี่สิบขึ้นไปสี่สิบอ่ะ โอ้โหดังกล่าวเลย เดี๋ยวผมลองให้ดูนะ แต่ผมไม่รู้ว่าในกล้องมันจะได้ยินไหมนะครับ แต่ถ้าถามความรู้สึกอะ ไงคือเครื่องมันดังอยู่แล้วแหละ ถ้าไม่งั้นผมไม่ออกมาทำคลิปอย่างนี้หรอก ดูนะ เนี่ย เห็นไหม เห็นปะ ดังอย่างเงี้ย นะครับ เดี๋ยวแป๊บนะ เห็นไหมล่ะ มันจะดังอย่างนั้นแหละ นะครับ เมื่อกี้ผมส่งอาหารในหมู่บ้านเนาะ อยู่นานแล้วก็เกรงใจรปภเขาเขาก็มองอยู่นะครับ เวลาผมถ่ายคลิปเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมจะลองในหมู่บ้านผมเองนะครับ แต่ก็คงจะได้ยินแล้วแหละนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย เนี่ยจะดังแบบนี้แหละครับ เนี่ย เนี่ยนะ ชัดเจนเลยครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าดังอะไรนะ ประมาณสี่สิบ สี่สิบนี่ชัดเลยครับ รอบที่สี่สิบอ่ะ ไม่ใช่เสียงเพลงนะ เนี่ย เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้แหละครับผม ผมก็ไม่เข้าใจอ่ะ นะครับ ว่ามันเป็น ว่าทำไมนะครับ ว่าทำไมรถใหม่มันถึงได้เป็นแบบเนี้ย ผมไม่เข้าใจ เดี๋ยวจอดรถก่อนนะ สักแป๊บนะครับ เนี่ยถึงบ้านแล้วครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าเขาทำรถกันมายังไงนะครับ ก็อยากจะฝากนะครับ Honda ไอ พี Honda นะครับ ผลิตรถมานะครับ ทดลองใช้นะครับ แต่เขาก็น่าจะมีการทดลองแหละ เขาก็มีรถทดลองทดลองอะไรนะครับ แต่ก็เวฟมันเป็นรถยอดนิยมอยู่แล้วนะครับ ยิ่งทำยิ่งพัฒนาอย่าให้มันถอยลงครับ อยากให้มันมีแต่ล้ำขึ้นไปล้ำขึ้นไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อยากจะฝาก เอ พี Honda เนี่ย ดุมหน้าล้อหน้าของเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เวลาจะเปลี่ยนนะครับ เวลาเขาจะเปลี่ยนเป็นล้ออลูมิเนียมนะครับ ถามว่าตัว ยี่สิบสี่ ซีกเนี่ย มันมีไหม มีขายไหม ที่เป็นล้ออลูมิเนียมอะนะครับ มีครับ แต่หายากหน่อยนะครับ แต่ถ้าถามว่าเกิดว่ามันล้อเกิดว่าเขาใส่แล้วมันเกิดไปดุ้งไปพับตรงต่างจังหวัดขึ้นมาเนี่ย ต่างจังหวัดชนบทพวกเนี้ยนะครับ ที่ว่าหาอะไร เอ่อ ยากหน่อยนะครับ เขาจะทำยังไงนะครับ ถ้าเขาเกิดไปเกิดตกหลุมแล้วล้อมันดุ้งดุ้งแบบว่า เอ่อ เติมลมไม่ได้อะนะครับ เขาจะทำยังไงนะครับ เพราะว่าล้อตัวเนี้ย ท่านผู้ชมนะครับ บางท่านอาจจะไม่รู้นะครับ ซีกล้อล้อหน้าตัวเนี้ย ยี่สิบแปด ซีกนะครับ ล้อหลัง สามสิบหก เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดจะเปลี่ยนล้ออลูมิเนียมนะครับ ล้อโลอะนะครับ ตามภาษาบ้านเรานะครับ เราต้องเปลี่ยนยกชุดเลยนะครับ ถามว่า เอ่อ เอาแล้วล้ออลูมิเนียม ยี่สิบแปด ซีกไม่มีขายเหรอ มีครับ แต่ผมว่าอนาคตข้างหน้าถ้าว่าเวฟเขาทำมาอย่างเงี้ยยังไงเขาก็ต้องมีอยู่แล้วแหละ มีแต่ว่ามันก็อย่างที่ผมบอกไง มันหายากหน่อย แล้วถ้าเกิดว่าร้านอ่ะเขาไม่ค่อยสต็อกหรอกนะครับ ส่วนมากเขาจะมีเป็นสามหกธรรมดาพื้นฐานอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราไปตกหลุมล้อหน้าดุ้งขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วมันเติมลมไม่ได้อ่ะ ไอ้ล้อมันคดอ่ะนะครับ ล้อมันดุ้งอ่ะ เติมลมไม่ได้เลยอย่างเงี้ย แต่ว่าถามว่าล้อมันเป็นล้อยางในใช่ป่ะ ใช่ครับ แต่ถ้าเกิดมันดุ้งอะไรถึงขนาดนั้นอ่ะ มัน มัน มันเสี่ยงไหมล่ะนะครับ ขอบ ขอบพวกเนี้ยมันดุ้งนะครับ มันก็เสี่ยงครับ เวลาขี่ไปนะครับ เราก็ไม่สบายใจนะ มันก็ไม่ปลอดภัยด้วยนะครับ ล้อดุ้งเกิดไปดุ้งตาม เอ่อ เวลาเราไปทริปไปอะไรสถานที่ห่างไกลนะครับ ร้านนะครับ เนี่ยเวลาเราจะเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนยกดุม ยกจานดิสด้วยนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนเลยก็คือล้อนะครับ จานดิสแล้วก็ดุม เวลาเราจะเปลี่ยนล้อโลอะล้อเนียมอะ ยางก็แล้วแต่เรานะครับ จะเปลี่ยนไม่เปลี่ยน เบรกก็ปั๊มเบรกก็เหมือนเดิมนะครับ เขาทำมาเพื่ออะไร มันสวยเหรอ หรือว่ายังไงนะครับ หรือว่าขายอะไรหรือว่ายังไง ก็ไม่รู้ว่าเขาทำทำไมครับ แต่ว่าล้อหลังมันก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เปลี่ยนได้ครับ แต่ว่า เอ่ออาจจะไม่ถูกใจวัยรุ่นนิดนึงก็คือก็ต้องเสียเพิ่มนะครับ แต่บางคนก็ไม่ได้สนใจได้แล้ว แต่ว่า ปัญหาคือจานดิสมันก็ต้องเปลี่ยนด้วยไง ก็คือภาระต้นทุนนะครับ ในการแต่งรถเพิ่มขึ้นนะครับ วัยรุ่นนะ แต่ทีนี้วกกลับมาเรื่องเครื่องดังนะครับ นี่ ที่ผมบอกนะครับ ผมขี่ซื้อรถมาหลายคันแล้วรถใหม่นะครับ รวมถึงคันนี้ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ อ่ะ ถามออกมาแรกๆดังไหมโอ้ยถ้าดังป่านนี้เป็นข่าวไปแล้วแหละ ไม่ดังหรอกรถราคาเกือบสามแสนอย่างเงี้ย นะครับ รถใหม่ป้ายแดงผมซื้ออะไรบ้าง นะครับ เอาไล่ลงไปเลยนะนะครับ Honda Click นะครับ ดังไหม Honda Click ไม่ดังครับ เฟืองรูดก็ไม่ดังครับ พังเลยนะครับ แต่เครื่องเขาเงียบนะครับ แต่คันนี้เวฟ เครื่องดังครับ แต่ไม่พัง เพราะ เอ่อช่างเขาบอกแล้วที่ศูนย์บอกไม่พังหรอก ถ้าพังก็เข้ามาเคลมนะครับ ต้องรอให้พังก่อนเลยไงนะครับ เครื่องมันมีเสียงอะไรอย่างเงี้ย คนขับเขา สบายใจเหรอ เขาซื้อรถใหม่มานะครับ ย้ำว่ารถใหม่มาแล้วก็เครื่องมาดังอย่างเงี้ย ถามเป็นท่านผู้ชมอ่ะ ท่านผู้ชมจะคิดยังไง นะครับ เขาต้องการแบบเครื่องเงียบๆ เครื่องอะไรโห แต่เครื่องหอเรื่องหอนนะไม่เป็นไรครับ มันเป็นธรรมดาของเวฟอยู่แล้ว นะครับ ผมซื้อคลิกมานะครับ ก่อนจากคลิกก็เป็น Honda ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับ หัวฉีด ปี สองพันสิบสาม ผมซื้อมาตอนนั้นนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร เครื่องก็ไม่ดัง โซ่ราวลิ้นก็ไม่ดัง อะไรก็ไม่ดังนะครับ ใช้ปกติ นะครับ แล้วก็ ซี บี ก็ดูนะไปนูโวอะไรพวกเนี้ยก็คือ แล้วก็รถบริษัทอีก ผมขี่มานะครับ หลายคันนะครับ ไม่มีปัญหาเลย รถใหม่ๆนะ อันนี้คือผมพูดรถใหม่ออกห้างนะครับ ต่างกับเวฟคันนี้นะครับ ออกมาเครื่องดังครับ แล้วผมก็ถามหลายๆคนก็บอกก็ดังเหมือนกันแหละ แต่มันไม่พังหรอกก็อย่างนี้ โอเคแหละ มันไม่พังนะครับ แต่ว่ารถเราใช้งานหนักนะแต่จะจะมาอ้างว่าใช้งานหนักนะครับ ทางศูนย์จะมาอ้างว่าใช้งานหนักมันไม่เกี่ยวครับ คนเขาซื้อรถไปนะครับ เขาจะใช้งานหลากหลายนะครับ บางทีคนขี่ไปทำงานไปกลับวันร้อยโลก็มีนะครับ ซึ่งไม่ต่างกับไรเดอร์เลยนะครับ เขาจะไปใช้งานอะไรมันก็เรื่องของเขาครับ เขาไม่ได้ใช้ตราบใดที่ว่าเขาเข้าศูนย์ตามระยะเช็คระยะเนี่ย เครื่องมีปัญหาก็ต้องเคลมให้เขานะครับ ก็ตามนี้ครับผมก็ เอ่อ ขอคำแนะนำจากเพื่อนๆหน่อยนะว่ามันเอ่อเป็นที่อะไรครับผม เพราะทางศูนย์เขาไม่นี่เลยนะครับ เขาบอกพังก่อนแล้วค่อยเข้าศูนย์นะครับ มันเป็นที่อะไรนะครับ โซ่ราวลิ้น ตัวดันโซ่ หรือสปริงวาล์วนะครับ ใครมีความรู้ตรงนี้ช่างได้ยินก็แนะนำผมหน่อยนะครับ ผมไม่สนใจประกันหรอก ผมเอาความสบายใจดีกว่านะครับ ในเมื่อถ้าโซ่ราวลิ้นมันดังเอาสมมติว่าโซ่ราวลิ้นนะ มันหย่อนหรือว่ามันอะไรสักอย่างเนี่ยครับ คือความหมายตีตีความหมายคิดว่าผู้ใช้อะผู้ใช้อย่างผมเนี่ยนะครับ ถ้ามีความรู้ผมตีว่าเอามันต้องมีปัญหาครับ เพราะรถรุ่นอื่นๆมันไม่ดังนี่นะครับ ตัวอื่นไม่ดังอย่างค่ายอื่น ซีซีเดียวกันมันก็ไม่ดังนะครับ ก็แสดงความคิดเห็นนะครับ แนะนำผมหน่อยนะ ถ้าเกี่ยวเกี่ยวกับโซ่ราวลิ้น ถ้าเกิดมันแก้ไขไงถึงจะหายอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็ใช้งานได้ยาวๆนะครับ เปลี่ยนตัวไหนบ้างอะไรก็แนะนำผมหน่อยนะครับ ผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องแบบนี้นะครับ เรื่องในเครื่องนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามกด Subscribe นะครับ ถ้าข้อมูลนะครับ ผิดพลาดประการใดตรงนี้ผมก็ขออภัยนะครับ ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ก็แนะนำผมหน่อยนะครับ ตรงไหนที่ว่าผิดพลาดนะครับ ก็ทักมานะครับ ข้อความมาแนะนำได้นะครับ ก็กราบขอบพระคุณเลยนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe นะครับ ช่องเอกไรเดอร์ไทยแลนด์นะครับ คอยเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนะครับ ช่องน้อยๆค่อยๆโตนะ ครับผม เดี๋ยวก็คลิปหลังๆก็อาจจะมีนั่นแหละท่องเที่ยวแล้วแหละนะครับ ทำงานมาเหนื่อยๆเราก็ต้องเที่ยวเนาะ นะครับผม ก็ไปคันนู้นบ้าง คันนี้บ้างนะครับ สลับกันไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมวิ่งงานก่อนนะครับ แต่ว่างานยังไม่มาเลย เนี่ยครับ ฝนก็ตกครับใส่ถุงเนี่ยเห็นไหม เนี่ยใส่ถุงนะครับ แล้วก็เอ่อพันเทปเอาไว้ข้างหลังกันลมเข้านะครับ เราห่อไม่ต้องให้ลมเข้านะครับ จะดีที่สุด นี่ก็ ผมเปิดวิ่งตั้งแต่ เก้าโมงกว่านะครับ เกือบเกือบสิบโมงนะครับ เงียบไม่เงียบแล้วครับ ดูเนี่ย ยังได้ร้อยเดียวอยู่เลยนะครับ จริงๆป่านนี้ผมขึ้นสองแล้วนะครับ ถ้าจากสิบโมงอ่ะ ผมขึ้นสองละ งานเงียบครับ เดี๋ยวนี้รายได้ก็ลดลงนะครับ ก็ตามนั้นครับ งานก็มีขึ้นมีลง มีบูม มีอะไรต่างๆนานานะครับ ก็ทนทนทำไปนะครับ ทำไม่ได้ก็หางานอื่นทำ ตามนั้นครับผม ขอบคุณครับ